อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่สุคนนะครับ มาพี่น้องมากิน แหนมเนื้อแหนมหมูพี่น้อง โอ้ยข้าวฮ้อนๆเลย นี่อันนี้ฟังฟังนี่หมูพี่น้อง นี่แหนมหมูนี่ มีหนังพร้อมนะครับเด้ออืม อืม อืม ข้าวฮ้อนเลย อืม บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง แซ่บคือเก่า อันนี้หมู อันนี้เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อนะ อืม พอดีเป็น ลืมเอาแจ่วบองมานำ อืม อืม เผ็ดดีขนาด อืม โอ้คักคือเก่าพี่น้อง อืม ส้มเนื้อหรือว่าส้มหรือว่าแหนมหมูไอ้แหนม ส้มเนื้อหรือว่าแหนมเนื้อ สีแดง แพ็คละใบหนึ่งใบแดง อันนี้ อันนี้หมูนะครับแหนมแหนมหมูหรือว่า ส้มหมูนะครับ ใบแดงกันหนึ่งใบแดงพี่น้อง สนใจก็ทักเข้ามาเลยพี่น้องเด้อ คือเก่า <laughs> ซื้อห้าแถมหนึ่ง ห้าแพ็คแถมหนึ่ง อืม อืมอืม ใครกินแซ่บพี่น้อง ทางไกลนะ แนะนำให้ใส่แบบหยองซองเย็น มันจะสิบ่เปรี้ยว บางคน ส่งทางไปมันอยู่ทางไกลนะครับ ส่งไปเพื่อจะหอดมันก็จะเปรี้ยวนะครับมันส้ม เพราะว่ามันส้มมันสิพอง พองก็คือมันเป็นนะครับมันเป็นส้ม อันนี้เราเฮ็ดเองแบบว่า บ่ได้ใส่สารกัน กันบูดเลยพี่น้อง ธรรมชาติเลย รับประกันเลยกินดิบสบายเลย <laughs> แล้วแต่คนมัก แหนมเนื้อแหนมหมู นี่นี่หมู สูตรยายหลอนเพิ่น อืม ผู้ใดได้กินแหน่ก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย อืม แหนมหมู หรือว่าแหนมเนื้อผู้ใดบ่กินเนื้อก็กินหมูผู้ใดบ่กินหมูก็กินเนื้อเด้อพี่น้อง อืม น้ำหวานนะ กับแกล้ม เข้าท่าเลย อืม กับแกล้มพอดีเลย อืม หกห่อ อิ่ม กินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแค้น <laughs> เนาะ หิวข้าวพี่น้อง กินไปหกห่อส้มเนื้อส้มหมูนะครับหรือว่าแหนมเนื้อแหนมหมูนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ แล้วก็ ราคาบ่แพงพี่น้องหนึ่งแพ็คละหนึ่งใบแดงนะครับซื้อซื้อหาแถมหนึ่งพี่น้องทักเข้ามาที่พี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมีส้มเนื้อส้มหมูไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูแล้วก็หม่ำเนื้อเนื้อแดดเดียวแล้วก็ปลาแห้งนี่พี่น้องทักเข้ามาเลยเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ